สวัสดีครับ พบกับ DIY by ต้นอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชม มาแก้ปัญหาเครื่องซักผ้าโตชิบะนะครับนี่ ขึ้น error E5 นะครับเดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูนะครับ อาการนี้นะครับจะสังเกตว่า เปิดเครื่องทำงานนะครับนี่เครื่องปล่อยน้ำเข้าไปในเครื่อง เห็นไหมครับน้ำไหลอยู่นะครับ แต่ว่าน้ำไม่อยู่นะครับเนี่ย เหมือนน้ำไหลออกจากเครื่องตลอดเวลานะครับบริเวณท่อน้ำทิ้งด้านนอก แล้วสักพักเขาจะขึ้น E5 ตรงนี้เดี๋ยวรอชมนะครับ นะครับนี่ พอเราเปิดเครื่องซักผ้าไปสักพักหนึ่งจะขึ้น error E5 นะครับแบบนี้เลยนะครับน้ำในถัง ไม่มีนะครับเนี่ย อาการนี้นะครับน่าจะเกิดจากระบบการปิดเปิดน้ำของเจ้าตัวเครื่องซักผ้านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าปัญหาจะเกิดจากอะไรนะครับก็เดี๋ยวลอง เช็คดูนะครับ
ที่ด้านหลังเครื่องผมก็จะทำการถอดฝาครอบออกตรงจุดนี้ออกนะครับ จะเห็นว่า ด้านล่างตัวถังเนี่ยจะมี สายท่อน้ำทิ้งอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะถอด ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามีอะไรอุดตัน ตรงจุดนี้ไหมนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็น ตำแหน่งเปิดปิดน้ำนะครับของ ระบบปล่อยน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอดออกนะครับ เดี๋ยวจะลองล้วงเข้าไปข้างในดูนะครับ มีเศษ เหล็กนะครับนี่ น่าจะเป็นชิ้นส่วนของเครื่องซักผ้าที่เป็นสนิมผุนะครับ น่าจะไปขวาง ทางปิดน้ำนะครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวประกอบเข้าคืนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะหายไหมนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นที่ เนี่ยนะครับจะพวกเหล็กพวกนี้นะครับ เนี่ย ที่มัน อุดตันอยู่นะครับ ด้านในรูทำให้ เวลาเจ้าตัวเนี้ยนะครับ เนี่ย ปิดเข้าไปแล้วเนี่ย นะครับ ปิดไม่สนิทนะครับ น้ำก็จะไหลออกตลอดเวลาทำให้เครื่อง เกิดการอะลามขึ้นมานะครับ เพราะว่า เวลากับปริมาณน้ำเนี่ยไม่เหมาะสมกันนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วผมจะประกอบกลับนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเทสเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ
นะครับ ตอนนี้ก็ ผมจะทำการทดลองซักเลยนะครับ นี่นะครับเบื้องต้นผมเปิดเครื่องสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำยังอยู่นะครับ น้ำไม่ไหลออกเหมือน ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ขึ้น error E5 นะครับเดี๋ยวก็ลอง ซักต่อนะครับ นะครับ เครื่องทำงานแล้วนะครับ นี่ทำงานปกติเลยนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น เคสนี้นะครับ ก็สรุปว่าตรงจุดที่ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ มีการอุดตันจากเศษตะกอนต่างๆนะครับ ไปอุดทำให้เจ้าตัวเครื่องเนี่ยนะครับเติมน้ำไม่สัมพันธ์กับเวลานะครับ ที่ตัวเครื่องตั้งไว้นั่นเองนะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม DIY by ต้นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ